กลายเป็นดราม่าร้อนแรงสุดๆในตอนนี้ค่ะสำหรับกรณีความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงหนุ่มนายณภัทรกับนักแสดงสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังออกมาประกาศลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีเท่านั้น สาเหตุ balance เวลาไม่ได้ ยืนยันไม่ได้เกี่ยวกับคุณแม่ และไม่มีมือที่ 3 อย่างแน่นอนค่ะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และบางกลุ่มก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าแม่หมูพิมพ์ผกา ว่าเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้ความรักลูกพังนั่นเอง ล่าสุดทางด้านคนสนิทของแม่หมูนะคะ ก็อยู่เฉยไม่ได้ค่ะ ขอออกมาโพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ว่า น้องออกมาพูดชัดเจนนะคะ แม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ หยุดดราม่าใส่แม่นะคะ ใครดูสัมภาษณ์น่าจะเข้าใจนะคะ แม่อยู่ในพื้นที่ของแม่ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรเพราะแม่รักน้องมากค่ะ อย่าทำให้แม่กับน้องต้องลำบากใจไปกว่านี้เลยค่ะ ถ้าจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนก็อย่าโยงให้ใครผิดนะคะ เพราะเรื่องนี้แม่ได้รับผลกระทบเต็มๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งทางด้านแม่หมูนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวว่า ขอบคุณมากลูกจะมีสักกี่คนที่เข้าใจ มีตาที่เข้าใจ เพราะทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็มีแค่ตาที่ขับรถมาอยู่เป็นเพื่อนแม่